สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังครับ อี พี นี้เราจะพาท่าน มาติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลในศึก ProVolleyballFederation สัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่ทำการแข่งขันเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ VegasThrill ทีมที่รั้งอันดับ เจ็ด ของตารางนะครับ พบกับ ColumbusFury นะครับ ทีมอยู่ท้ายตาราง อันดับ แปด นะครับถ้ามองเฉพาะนัดเหย้ากับเยือนนะครับ VegasThrill ทำได้ค่อนข้างสมดุลกว่านะครับ โดยชนะในบ้าน หก และแพ้ เจ็ด ขณะที่นอกบ้านนะครับ ชนะ สี่ แพ้ สิบ ส่วน ColumbusFury นะครับ ชนะเกมที่เล่นในบ้าน หก แพ้ไป แปด แต่ว่าพอออกไปเยือนนะครับพ่ายยับ โดยชนะได้แค่ สอง จาก สิบสาม นัดเท่านั้น นั่นหมายความว่านะครับ พวกเขาแพ้ถึง สิบเอ็ด นัดกันเลยทีเดียว แม้ว่าจำนวนเกมที่ Fury นะครับจะลงเล่นเท่ากัน แต่เวกัสนะครับยังมีผลงานรวมดูดีกว่า โดยเฉพาะในประเภทแมตช์นะครับที่ลากยาวถึง ห้า เซต VegasThrill เอาชนะ สามสอง ไปได้ถึง หก ครั้งนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ในเกมลากยาว ในขณะที่ ColumbusFury นะครับกลับแพ้ สองต่อสาม มากที่สุดถึง หก ครั้ง และชนะเกม ห้า เซตนะครับเพียง สอง ครั้งเท่านั้น ในแง่ของจำนวนเซต VegasThrill นะครับแพ้ไปทั้งหมด หกสิบหก เซตในขณะที่ ColumbusFury นะครับแพ้อยู่ที่ หกสิบสี่ เซต ทั้งสองทีมนะครับมีเซตชนะเท่ากันอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เซต เปอร์เซ็นต์การชนะเซตเฉลี่ยต่อแมตช์ของ Fury จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่หนึ่ง ซึ่งดีกว่า VegasThrill เล็กน้อยนะครับที่ทำได้ ศูนย์จุดหกสองหนึ่ง แต่ถ้าดูแต้มรวมทั้งหมดนะครับทีมที่ทำได้ตลอดทั้งฤดูกาล VegasThrill นะครับยังนำอยู่เล็กน้อยโดยทำแต้มไป สองพันสองร้อยห้าสิบแปด แต้มนะครับ ขณะที่ ColumbusFury ทำได้ สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด แต้ม ส่วนแต้มที่เสียนะครับ VegasThrill เสียไป สองสี่สามเจ็ด หรือว่า สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด แต้ม ส่วน ColumbusFury นะครับเสียไป สองพันสี่ร้อยห้า แต้ม ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกันมาก หากวัดที่เรทการชนะจากแต้มนะครับ ทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าสูสีชนิดที่หายใจรดต้นคอนะครับ เวกัสจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสองเจ็ด ส่วน ColumbusFury นะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสองสาม ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ VegasThrill พ่ายมา สอง นัดติด ขณะที่ Fury นะครับไม่ชนะใครมา สี่ นัดติดต่อกัน ผลงานทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้นะครับดวลกันมา สาม นัด โดย Fury นะครับเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะมาถึง สาม นัดนัดนี้จึงถือว่าเป็นการล้างตาอีกนัด จะล้างตาหรือว่าโดนย้ำแค้นนะครับ เราต้องติดตามกันต่อไป เรามาดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงฝั่ง ColumbusFury นะครับหมายเลขสิบห้านุศราต้อมคำนะครับตำแหน่งเซตเตอร์มือเซตระดับตำนานทีมชาติไทยเรานะครับผู้กำหนดเกมรุกของทีมหมายเลขยี่สิบอิซาเบลเซราเม่นะครับผู้เล่นในตำแหน่งริเบโรตัวรับอิสระนะครับคนนี้ลูกขุดแน่นแกนหลักเกมรับ หมายเลขยี่สิบสี่ครับคาเมรอนวอลเกอร์ผู้เล่นในตำแหน่ง เอ็ม บี นะครับหรือว่าบอลเร็วบล็อกเหนียวนะครับ เล่นบอลเร็วได้ดีหมายเลขสิบแปดอีวีลัมส์เมนเบิร์กนะครับผู้เล่นในตำแหน่ง เอ็ม บี ตัวกลางคนนี้นะครับขึ้นบล็อกแน่นและโจมตีหน้าเน็ตได้ดี ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดคอสนีรัตนะครับผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสา ซึ่งเป็นหัวเสาด้านซ้ายนะครับแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับหมายเลขแปดนะครับเมแกนคอกนะครับผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสา ซึ่งถือว่าเป็นคู่หัวเสาที่ประสานงานกับลัสนะครับเน้นตีทะลุบล็อก หมายเลขสามสิบครับอลิซาลูอิสผู้เล่นในตำแหน่งบีหลังมือทำแต้มสายพลังจากแดนหลังนะครับเป็นตัวจบสกอร์หลักของทีมทีมชุดนี้คือโครงหลักของ ColumbusFury ที่จะใช้ลงสู้กับ VegasThrill ในเกมสุดท้ายของฤดูกาลหากพวกเธอนะครับสามารถประสานงานก็ได้ลื่นไหลโดยเฉพาะนุศราของเรานะครับจะเป็นผู้กำหนดจังหวะเกมทั้งหมดทีมยังมีโอกาสปิดฤดูกาลด้วยชัยชนะอย่างสวยงาม เราข้ามมาที่ฝั่ง VegasThrill นะครับหมายเลขยี่สิบสองเกรแฮมนะครับผู้เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ เธอคือตัวทำเกมรุกหลักของทีมนะครับกระจายบอลแม่นยำหมายเลขสิบสามครับเดอฟอโก้ผู้เล่นในตำแหน่งริเบโร ตัวรับอิสระนะครับที่มีลูกขุดและลูกเสิร์ฟรับมีความแน่นอนสูง หมายเลขสิบห้านะครับสเตาผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็วตัวกลางพลังบล็อกดีนะครับโดดเร็วหน้าตาขึงขังนะฮะคนนี้หมายเลขเจ็ดครับแวนบัสเคิร์กนะครับผู้เล่นในตำแหน่ง เอ็ม บี ครับ คู่กลางอีกคนหนึ่งของทีมที่มีพลังบล็อกและบอลเร็วหมายเลขสิบสี่นะครับอนาเอหรือว่าอนายผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาเธอเป็นศิษย์เก่าของออร์แลนโดวาคิรีนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของพรพันธ์หัวเสาสายพลังจากซ้ายมือเก่านะครับคนนี้ประสบการณ์สูง หมายเลขสิบเอ็ดนะครับแมดดักซ์ผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาคู่หัวเสารุ่นใหม่นะครับพลังดีมีสปีดและหมายเลขสิบเจ็ดครับจาดีนผู้เล่นในตำแหน่งบีหลังตัวจบสกอร์จากแดนหลังนะครับตีหนักและบล็อกได้ทั้งเวกัสและโคลบัสนะครับต่างส่งผู้เล่นหลักครบชุดลงสนามในเกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้เวกัสนะครับมีจุดเด่นที่ความสมดุลระหว่างประสบการณ์และความสดใหม่ขณะที่ ColumbusFury นะครับวางใจในเกมเซตของนุศราเป็นศูนย์กลาง การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นนะครับและทันทีที่เสียงนกหวีดดังเจเจนุศราต้อมคำนะครับก็รับบอลเสิร์ฟลูกแรกของเกมนะครับก่อนที่จะจ่ายให้กับเซราเม ทำแต้มแรกนะครับให้กับทีม ColumbusFury นะครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์แต่ VegasThrill ก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับเมื่อลินเซ่จาดีนนะครับบีหลังตัวเก่งของทีมไล่ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งจากนั้นนุศรานะครับแอสซิสต์แรกของเธอก็เกิดขึ้นโดยเซตให้ราพาสนะครับขึ้นตบทำแต้มให้ทีมนำอีกครั้งสองต่อหนึ่ง เกมเร่งจังหวะเร็วขึ้นนะครับเมื่อแมดดักส์ตบผ่านบล็อกให้ VegasThrill นะครับแซงขึ้นนำสิบต่อเจ็ด แต่คอสนีรัตนะครับจากฝั่ง Fury ไม่ยอมแพ้เสิร์ฟเอสนะครับทำแต้มไล่มาสิบต่อสิบเอ็ดก่อนที่นุศรานะครับจะเซตให้ราพาสตบอีกครั้งไล่มาเป็นสิบสองต่อสิบสี่และเจเจนะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงนี้โดยราพาสนะครับขยับเข้ามารับบทเซตเตอร์ ฟาก Fury นะครับยังไม่ถอดใจริเวรานะครับเสิร์ฟเอสอย่างแม่นยำไล่จี้มาสิบสามต่อสิบสี่แต่ว่าเวกัสนะครับยังคุมเกมได้ดีจาดินนะครับทำแต้มสำคัญให้ทีมหนีเป็นสิบเก้าต่อสิบหกทำให้โคลัมบัสนะครับขอเวลานอกเพื่อเบรกโมเมนตัมช่วงท้ายเซตนะครับอนายนะฮะศิษย์เก่าจากออร์แลนโดวายคิรีบุกหนักนะครับพาเวกัสทิ้งห่างยี่สิบสองต่อสิบเก้าก่อนที่ลัดนะครับจะพลิกสถานการณ์ไล่มายี่สิบสองต่อยี่สิบสี่จนเวกัสต้องขอเวลานอกทันทีหลังกลับมา ลาเมนสเบิร์กนะครับเสิร์ฟเอสสุดคมนะครับทำแต้มให้ ColumbusFury ไล่จี้มายี่สิบสามต่อยี่สิบสี่ จนกระทั่งนะครับเวกัสต้องขอเวลานอกอีกครั้งและก็ได้ผลทันตาแมดดักนะครับขึ้นตบปิดบัญชีแต้มที่ยี่สิบห้าทำให้ VegasThrill นะครับเบียดชนะยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามในเซตแรกนะครับใช้เวลาในการแข่งขันถึงสามสิบสองนาที เจเจของเรานะครับเสิร์ฟสามครั้งไม่มีผิดพลาดไม่มีเอสขุดบอลหนึ่งครั้งและแอสซิสต์หกครั้ง มาถึงการต่อสู้ในเซตที่สองนะครับท่านผู้ชม หลังจบเซตแรกนะครับที่เสียไปแบบฉิวเฉียดฟาก ColumbusFury ก็เริ่มต้นในเซตที่สองนะครับพร้อมกับการเปลี่ยนจังหวะเกมและแทคติกใหม่เต็มรูปแบบทั้งสองทีมนะครับสู้กันสูสีตั้งแต่ต้นเซตเวกัสนะครับใช้จังหวะเกมเร็วของสเตลและลูกบุกจากแมดดักส์นะครับเพื่อเจาะแนวรับของ Fury ในขณะที่ ColumbusFury เองนะครับก็เริ่มจับจังหวะได้โดยใช้การหมุนเวียนตัวผู้เล่นนะครับเพื่อเปิดเกมรุกจากทุกมุมของสนาม แม้ว่า VegasThrill นะครับจะขอเวลานอกไปถึงสองครั้งและมีการเปลี่ยนตัวมากถึงห้าครั้งแต่ก็ไม่สามารถหยุดความมั่นใจของฝั่ง Fury ได้ ทั้งฝั่ง Fury นะครับใช้การเปลี่ยนตัวผู้เล่นทั้งหมดสี่ครั้ง พร้อมกับการเรียกเวลานอกเพียงหนึ่งครั้งนะครับและจัดการปิดเซตได้อย่างเด็ดขาดด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองรวมใช้เวลาในการแข่งขันเซตนี้นะครับสามสิบนาทีเซตที่สองครับราพาสของ Fury จะหนักจะเต็มนะครับทำไปเจ็ดแต้มจากการตบหกแต้มบล็อกหนึ่ง ในขณะที่เจเจของเรานะครับในเซตนี้ลงน้อยนะครับทำไปหนึ่งเสิร์ฟกับหนึ่งแอสซิสต์โดยเปิดโอกาสให้วินมาริเวล่านะครับทำหน้าที่แทนและก็ไม่ผิดหวังนะครับ วิลมาทำไปเจ็ดแอสซิสต์และการขุดบอลอีกห้าครั้ง เซตที่สามนะครับหลังจากที่ตีเสมอได้ในเซตที่สองทีม ColumbusFury ยังรักษาโมเมนตัมไว้ได้เต็มที่นะครับโดยยังใช้ผู้เล่นชุดหลัก ทางฝั่ง VegasThrill นะครับก็ส่งผู้เล่นชุดหลักลงสนามครบเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะครับฟอร์มของ Fury ในเซตนี้ก็ต้องบอกว่าร้อนแรงเกินต้านนะครับพวกเธอควบคุมเกมได้เหนือกว่าเกือบทุกจังหวะ ทั้งเกมเสิร์ฟนะครับที่กดดันเวกัสอย่างต่อเนื่องบวกกับจังหวะบล็อกนะครับและลูกสวนกลับที่แม่นยำ แม้ทางเวกัสนะครับจะแก้เกมด้วยการเปลี่ยนตัวถึงสี่ครั้งและขอเวลานอกสองครั้งรวมถึงใช้นะครับ video challenge หนึ่งครั้งแต่ก็ไม่สามารถต้านเกมรุกอันดุดันของ Fury ได้นะครับทางฝั่ง ColumbusFury นะครับใช้การเปลี่ยนตัวสี่ครั้งและขอเวลานอกเพียงหนึ่งครั้งก่อนที่จะปิดเซตไว้ได้อย่างเด็ดขาดนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ใช้เวลาในการแข่งขันเซตนี้เพียงสามสิบนาที อิซาเบล่าราพาสนะครับจัดหนักจัดเต็มทุกไปเจ็ดแต้มขณะที่เจเจเรานะครับทำไปหนึ่งขุดบอลกับสองแอสซิสต์ วิลมาริเวล่านะครับทำการขุดบอลไปสามครั้งและแปดแอสซิสต์ มาถึงการแข่งขันในเซตที่สี่นะครับหลังจากที่เสียสองเซตรวดนะครับ VegasThrill ปรับแท็กติกและ line-up เพื่อเปลี่ยนโมเมนตัมนะครับโดยส่งผู้เล่นหน้าใหม่อย่างหมายเลขหกสิบสี่เดวิดลงสนามร่วมกับเกรแฮม แวนบัสเคิร์ก อนายจาดินและแมดดักนะครับ ฝาก ColumbusFury นะครับยังคงวางผู้เล่นแกนหลักอย่างลัมเมนเบิร์กส์คอนนี่รัสลาพาส ริเวล่าวอลเกอร์และคอกนะครับลงสนามครบชุด เวกัสครับเปิดเกมได้คมกว่าชัดเจนกว่าและบีบให้ Fury นะครับเล่นผิดพลาดบ่อยครั้งแม้ Fury นะครับจะใช้ video challenge หนึ่งครั้งแต่ก็ไม่สามารถหยุดความร้อนแรงของทิวได้ ในเซตนี้นะครับเวกัสเปลี่ยนตัวถึงห้าครั้งและและไม่มีการขอเวลานอกเลยนะครับแสดงเห็นถึงความมั่นใจ ส่วนฝั่ง Fury นะครับใช้การเปลี่ยนตัวสองครั้งและไม่มีการขอเวลานอกเช่นกันผลจบลงที่ VegasThrill นะครับเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ใช้เวลาในการแข่งขันเซตนี้ ยี่สิบสี่ นาที เจเจของเราเซตนี้ทำไปสามแอสซิสต์นะครับในขณะที่ เมแกนคอสนีรัสนะครับทำไปห้าแต้มวินมาลิเวล่านะครับทำไปหกแอสซิสต์ VegasThrill นะครับตามตีเสมอ ColumbusFury สองต่อสองเซตการแข่งขันนะครับเดินหน้าสู่เซตตัดสิน ที่จะชี้ชะตาผู้ชนะในแมตช์นี้ หลังจากทั้งสองทีมนะครับเสมอกันสองต่อสองเซตการแข่งขันเดินทางสู่เซตตัดสินโดยทั้งสองทีมนะครับยังคงวางผู้เล่นชุดหลักลงสนามเกือบครบ ColumbusFury นะครับใช้ริเวล่าวอลเกอร์คอกลัสลาพาส ลามเมนสเบิร์กในขณะที่ VegasThrill นะครับใช้เดวิดแมดดักจาดีนเกรแฮมแวนบัสเคิร์ก อนาย ColumbusFury นะครับเปิดตัวได้อย่างน่ากลัวนำห่างถึงเจ็ดต่อศูนย์ สุดท้ายเวกัสพ่ายไป สิบห้าต่อห้า แม้จะพยายามใช้เกมเร็วและลูกตบจากจาดีนนะครับและเดวิดกดดันแต่ว่า Fury นะครับตั้งรับได้ดีและสวนกลับอย่างแม่นยำสุดท้าย ColumbusFury เฉือนชนะ สิบห้าต่อสิบสอง ใช้เวลาในการแข่งขันเซตสุดท้ายนะครับ สิบห้า นาทีและปิดแมตช์ด้วยชัยชนะ สามต่อสอง เซตเซตแรกนะครับเวกัสชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตสอง Fury นะครับชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เซตที่สามนะครับ Fury ชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบหก เซตที่สี่ เวกัสชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า เซตที่ห้า Fury ปิดเกม สิบห้าต่อห้า ผู้ชมในสนามแมตช์นี้ครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง คนใช้เวลาในการแข่งขันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นาที ทางด้านสถิติของเจเจทั้ง ห้า เซตในวันนี้นะครับเจเจทำไป สอง การขุดบอลบวกกับ สิบสาม แอสซิสต์ ส่วนวินมานะครับทำไป หนึ่ง แต้ม สิบสอง การขุดบอล ยี่สิบเก้า แอสซิสต์ ลาพาร์ตนะครับทำแต้มสูงสุดของ Fury ในวันนี้ ยี่สิบสาม คะแนน ก็ถือว่าเจเจนะครับปิดฤดูกาลได้สวย เมื่อทีมต้นสังกัดนะครับสามารถคว้าชัยชนะนัดปิดท้ายของฤดูกาลได้อย่างสะใจกองเชียร์ เสียดายมากนะครับที่เจเจนุศราต้อมคำเพิ่งเข้ามาร่วมทีมกับ ColumbusFury ในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับเพราะฟอร์มของเธอชัดเจนมากกว่ายังคุมเกมได้อยู่ระดับโลกทั้งกระจายบอลอย่างแม่นยำนะครับการอ่านเกมที่เฉียบคมและประสบการณ์ที่ส่งเสริมเพื่อนร่วมทีมอย่างเห็นได้ชัด หากเธอนะครับได้อยู่กับทีมตั้งแต่ต้นฤดูกาลไม่แน่ว่า ColumbusFury อาจจะทะลุถึงรอบเพลย์ออฟก็เป็นได้ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารลูกยางนะครับที่ทีมงานของเรานำมาฝากกันใน อี พี นี้ นุศราต้อมคำนะครับแม้จะมาช่วงท้ายฤดูกาลแต่กลับฝากผลงานระดับตำนานไว้ในลีก พี วี เอฟ ของสหรัฐพา ColumbusFury นะครับพลิกนรกดับ VegasThrill อย่างสุดมัน สามต่อสอง เซตหากคุณนะครับชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสาระดีกีฬาดังเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารวงการวอลเลย์บอลไทยและต่างประเทศและพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ